คุณเอกณรงค์กองพันธ์เป็นเด็กต่างจังหวัด เกิดที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มจากมุกดาหาร นครพนม และอุดรธานี จบปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า เริ่มต้นการทำงานที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร และหลายจังหวัดในภาคใต้ อย่างเช่น ภูเก็ต สงขลา จากนั้นกลับไปขยายฐานธุรกิจที่ภาคอีสานตอนบน คืออุดรธานีและหนองคาย คุณเอกณรงค์กองพันธ์ได้แต่งงานกับคุณอภิญญากองพันธ์ มีบุตรธิดารวม ห้า คน ปัจจุบันมีธุรกิจบริษัท อี เค Decorate and Design จำกัด จำหน่ายและให้บริการ วงกบประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี แบรนด์วินเซอร์ ที่อุดรธานี และบริษัท อี เค Home Lift Thailand จำกัด จำหน่ายพร้อมบริการงาน Home Lift ในประเทศไทย และมาเลเซีย แบรนด์ Thyssenkrupp ตำแหน่งทางสังคม คณะกรรมการการเลือกตั้งเขตหนึ่ง จังหวัดอุดรธานี สิบหก ปีในการเป็นกรรมการหอการค้าจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อดีตผู้ว่าการภาค นายแพทย์สุบิน พฤกษิกานนท์ เป็นผู้จุดประกายเรื่องราวโรตารี่ให้ฟังบนเรืออันดามันปรินเซส เมื่อได้ฟังก็รู้สึกประทับใจกับความเป็นโรตารี่ของท่าน กับประโยคที่ว่าเป็นโรตารี่แล้วมีเพื่อนได้ทั่วโลก ต่อมาคุณเอกณรงค์กองพันธ์ได้มีโอกาสพูดคุยกับนายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุข ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านเวชกรรม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุข เห็นว่าคุณเอกณรงค์กองพันธ์เข้ามาทำธุรกิจที่จังหวัดอุดรธานี และอยากให้มีโอกาสรู้จักกับนักธุรกิจในพื้นที่ จึงได้เชิญชวนเข้าไปประชุมกับสโมสรโรตารี่อุดรธานี ในขณะนั้นมีอดีตผู้ว่าการภาค เรืออากาศตรีพีระโพธิพิพิธ เป็นนายกสโมสร และได้รับการประดับเข็มโรตารี่ โดยท่านผู้ว่าการภาค นิเวศคุณาริศรุต ในปีที่มีประธานโรตารี่สากลชื่อคลิฟฟอร์ด แอล ดอตเทอร์แมน ซึ่งมีคติพจน์ว่าเกื้อกูลแก่กัน สุขสันต์แท้จริง
เนื่องในวันโอกาสสถาปนาผู้ว่าการภาค สามสามสี่ศูนย์ โรตารี่สากล ในฐานะที่เป็นโรตารี่แอนและครอบครัว ขอแสดงความยินดีกับคุณเอกณรงค์กองพันธ์ที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ ขอขอบคุณสมาชิกมวลมิตรโรตาเรียนทุกๆท่าน และผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุน ที่คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาในทุกๆด้าน นะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าการภาคเอกณรงค์กองพันธ์ ที่ได้รับความไว้วางใจจากมิตรโรตาเรียนในภาค สามสามสี่ศูนย์ ให้ท่านขึ้นทำหน้าที่เป็นผู้นำของภาคในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ และขอขอบคุณท่านผู้ว่าการภาคเอกณรงค์กองพันธ์ที่ได้มอบความไว้วางใจให้ผมทำหน้าที่เป็นประธานที่ปรึกษาและประธานเทรนเนอร์ในปีบริหารของท่าน ขอบคุณท่านผู้ว่าการภาคเอกณรงค์กองพันธ์ที่ได้ทุ่มเท ให้กับโรตารี่และภาค สามสามสี่ศูนย์ ในการที่ศึกษากฎระเบียบของโรตารี่เป็นอย่างดี รวมถึงท่านได้ทำการเข้าเยี่ยมสโมสรต่างๆในภาค สามสามสี่ศูนย์ เป็นเวลาหลายครั้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในขนบธรรมเนียมประเพณีของสโมสรแต่ละสโมสรในภาค สามสามสี่ศูนย์ และให้ทราบว่าพื้นฐานของสโมสรแต่ละสโมสรนั้นสโมสรใดที่มีความเข้มแข็ง และอ่อนแออย่างไร เพื่อท่านจะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาปรับใช้ ให้ สโมสรต่างๆในภาค สามสามสี่ศูนย์ ในปีบริหารของท่านนั้นเป็นสโมสรที่มีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณท่าน และครอบครัวของท่าน ที่ได้ทุ่มเทให้กับโรตารี่และภาค สามสามสี่ศูนย์ ในการทำหน้าที่ของผู้ว่าการภาคโดยความสง่างาม และขอให้ท่านนั้นจงประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ท่านวางไว้ทุกประการ
สำหรับผมแล้ว ความสำเร็จ มีองค์ประกอบอยู่สามประการหลัก ประการแรก คือการวางแผนอย่างชาญฉลาด ประการที่สองคือการ ยึดมั่นในการทุ่มเทความพยายาม ทุกอย่าง และประการสุดท้าย คือการถือมั่น ในความเป็นเลิศ ให้มีคุณภาพสูงสุด ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาผมได้สังเกตว่า ผู้ว่าการภาครับเลือกเอกณรงค์กองพัน มีครบทั้งสององค์ประกอบนี้ สองปีที่ผ่านมาที่ท่านเป็น ดี จี เอ็น และ ดี จี อี ท่านได้วางแผนอย่างชาญฉลาด ทุ่มเทในการออกเยี่ยมทุกสโมสร ไม่ใช่เพียงครั้งเดียว หลายครั้งด้วยกัน และประการที่สามเนี่ยท่าน ยึดเอาคุณภาพสูงสุดเป็นที่ตั้ง ต้องการทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ มีคุณภาพ สูงส่ง ด้วยเหตุประการเช่นนี้ ผมจึงมีความเชื่อมั่น ว่าผู้ว่าการภาคเอกณรงค์กองพันเมื่อขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการภาคในเดือน กรกฎาคมนี้แล้ว ท่านจะ เป็นผู้ที่ ประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม ท่านจะเป็นผู้นำ ของภาคนำชัย มาสู่ภาค สามสามสี่ศูนย์ และความสำเร็จ ในการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ผ่านองค์กรโรตารี่ ผ่านสโมสรโรตารี่ ผ่านกรรมการภาค คงไม่ไกลเกินเอื้อม ทั้งหมดจะเป็นผลสำเร็จอันงดงาม ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนในภาค สามสามสี่ศูนย์ ของเรา และของท่านครับ